สวัสดีเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้มาทำงานค่ะ มาอยู่ตี้ไร่นะเจ้า มาเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวแหมตี้นึ่งนะเจ้า ของง่ายๆ จะมีสองตี้ตี้จะปลูกข้าวนะเจ้า แล้ววันนี้ก็เลยเห็นมีขุยจี้กุ่งนักนะเจ้า เดี๋ยววันนี้ง่ายๆ จะขุดจี้กุ่งไปทำกับข้าวแลง ไปตำน้ำพริกนะเจ้า เดี๋ยวสักกำนึ่งจะปาไปผ่อเนาะ เฮาไปผ่อกั๋นขุดจี้กุ่งนะเจ้า ตวยง่ายๆ ไปเลยเด้อเจ้า ต๋อนนี้ฝนตกลงมาละ ลงมาปอยๆ เดี๋ยวฝนหยุดตกแล้ว เฮาจะไปขุดจี้กุ่งนะเจ้า ปะฮูจี้กุ่งแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะขุดแล้วเจ้า มาผ่อเลย มาผ่อใก้ๆ นี่เจ้า ฮูจี้กุ่งมันจะเป๋นฮูแบบนี้เจ้า นี่เป๋นฮู นี่ลงไปแล้วก็จะมีขี้ขุยอยู่ตี้นี่นะเจ้า นี่คือจะมีจี้กุ่งอยู่ในนี่นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะขุดแล้วเจ้า เฮาหันฮูมันไปตางใดนี่
ไปฮูขึ้น
อยู่ไหนวะฮูมัน
นั่นนะ
นี่แหละ ก็เลยเจอแล้ว เจอจี้กุ่งแล้ว เดี๋ยวเนอะ เดี๋ยวเจ้า ปะจี้กุ่งแล้วนะเจ้า นี่มันอยู่ในฮูนี่แล้ว อ้าว นี่เจ้า จี้กุ่ง ยังบ่ออกปีกเตื้อนะเจ้า เพราะทีนี้เฮาก็จะเก็บมันไว้ก่อน อุ้ย แมลงนี่เฮาจะเอาตำน้ำพริกนะเจ้า ฮะ
ไม่พูด เดี๋ยวได้ใส่ขวดนี่
นี่ เฮาจะเอามันมาห้อยไว้จะนี่นะเจ้า ไปหาฮูใหม่ต่อ ไปลองฮูใหม่
สต็อปเลยแม่
เวลาตี้เฮาขุดจี้กุ่งนะเจ้า เฮาจะต้องใจ๊ไม้นี่แหย่เข้าไปในรูมันนะเจ้า อันนี้เจอแล้วนี่ ตั๋วนี้อยู่ใก้ เฮาจะบ่ใจ๊มือแหย่นะเจ้า เฮาใจ๊นิ้วแหย่ เผื่อบางทีมันเป๋นรูตะเข็บหรือว่าตะขาบนะเจ้า อันเดี๋ยวมันจะขบมือเฮาเนาะ เจอแล้วเจ้า เจอจี้กุ่งละ นี่ เจอแล้ว เวลาเจอเฮาจะใจ๊มีด ใจ๊มีดเขี่ยๆ เอาไป เอามันออกมา มันดีด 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 ได้อีกหนึ่งตัว นี่ จี้กุ่ง ต๋อนนี้มันยังบ่มีปีกเตื้อนะเจ้า เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปทำกับข้าวกิ๋นนะเจ้า ตั๋วตี้สองแล้วเจ้า ตั๋วตี้สอง เฮาจะเอาเสียบไม้ไว้เนาะ โอเค หาต่อ หาต่อ มีตังในแหม นี่เจ้า ตั๋วใหญ่เด้อ รอบนี้ได้ตั๋วใหญ่เจ้า มีปีกเรียบร้อยละ ตั๋วถ้าปีกตังหลังมันลายๆ ตี้เนี่ย เขาฮ้องว่าตั๋วผู้ เป๋นจี้กุ่งตั๋วผู้นะเจ้า โอเค แล้วเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม เสียบไว้ โอ้ย มันขบมือ อ้า มันขบมือ ได้ตัวที่สาม โอเค ขุดได้แล้วเจ้า จี้กุ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปเยียะกับข้าวกั๋นแมลงนี่นะเจ้า จะเป๋นต๋ำน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า เดี๋ยวจะลงไปจากสวนแล้วก็จะไปแวะเก็บผักตี้ซูเปอร์มาร์เก็ตของเงื้อๆ ก่อนนะเจ้า ไปต้มกับ ไปลวกกับน้ำพริกจี้กุ่งเจ้า นี่มะเขือ นี่งามๆ เลย นี่เจ้า ถั่วฝักยาว แล้วก็มีผักกวางตุ้งเนาะ เอาเด็กเก็บเอาผักกวางตุ้งไปตวยเจ้า นี่ผักกวางตุ้งยอดงามๆ เลย นี่ ต่อไปเป๋นก๋านเก็บพริกเจ้า เก็บพริกตี้สวนตี้ปลูกเองเจ้า ได้พริกมานึ่งก๋ำแล้วเจ้า แต่เดี๋ยวเฮาจะไปทำกับข้าวกิ๋นนะเจ้า เดี๋ยวอาบน้ำอาบหยังเสร็จแล้วเฮาก็จะทำกับข้าวแล้วเจ้า ทำน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า ตวยไปเด้อ ได้จี้กุ่งมาแล้วนะเจ้า นี่ ใส่ไม้เสียบเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วเฮาจะต้องเอาไปจี่กับไฟนะเจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เอาขี้เอาหยังออกเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาจี้กุ่งไปจี่ไฟแล้วก็มีตะไคร้ตวยนะเจ้า เอาไปเผาไฟนะเจ้า ตะไคร้เสร็จแล้วก็จะต้องมีพริก พริกตี้เฮาเก็บมาจากสวนเลยเจ้า จะเอามาหั่น มาต๋ำกับน้ำพริกจี้กุ่ง เสียบลงไป นี่กระเทียมนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไปเจ้า แล้วก็ใส่จี้กุ่ง แล้วก็พริกจี่นะเจ้า ก็มีตะไคร้ตี้เฮาจี่ลงไปนะ เวลาเฮาจี่ตะไคร้นี่ ตะไคร้มันจะหอมนะเจ้า มันจะไปดับกลิ่นคาว มันจะไปดับกลิ่นคาวของจี้กุ่ง ทุกอย่างอยู่ในครกแล้วเจ้า ต่อไปก็คือการโขลก ใส่เกลือลงไปอีกหน้อยนึ่งนะเจ้า จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปหน้อยนึ่งเจ้า หื้อมันคลุกคลิก ใส่ไปสัก 2 ช้อน 3 ช้อนพอ แล้วก็ใส่อูมามิตี้ขาดบ่ได้ ใส่ไป ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำพริกจี้กุ่ง บ่ฮู้ว่าตางภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าอะหยังนะเจ้า บ่ฮู้จัก แต่ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าจี้กุ่งนะเจ้า ได้แล้วเจ้า น้ำพริกจี้กุ่งเจ้า นี่คือหน้าตาของน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า เป๋นแบบนี้ มีผักลวกเรียบร้อยนะเจ้า เก็บมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตของเงื้องะนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ปอเต้าอี้แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเงื้องะจะไปกิ๋นข้าวแล้วนะเจ้า ข้าวแลงกับน้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า ถ้าชอบจะใดก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อเงื้องะตวยเน่อ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า